อ้าวสวัสดีครับ เราก็มาคุยกับรายการคุยชิวๆ
On TUESDAY
on TUESDAY
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว นี่วันอะไรวะ
วันพฤหัส
วันพฤหัสเดี๋ยวพี่มีข้อแก้ตัวนิดหน่อย
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือวันอังคารน่ะจะลงแต่ว่าของการ์ตูนเนี่ยมันออกเยอะวันอังคารน่ะ พี่ก็เลยต้องไปซื้อวันอังคาร
อืม
ออกจากนี่ตี 4กว่าๆมาถึงนี่บ่าย 3กว่าๆโอ้โห แล้วก็จัดของ คุยไม่ใช่จัดของเสร็จ จัดของหน้าร้านขายของแล้วก็จัด Shopee Lazada เสร็จประมาณวันนั้นเที่ยงคืนกว่าตี 1ได้ไหม
โอ้ยเที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืนกว่าๆโห
ใช่
หลับคอกเลย
สลบ
<coughs> พี่จะสารภาพว่า2วันนี้พี่ไม่ได้เข้าเพจ3วันละ
เออ
ไม่ได้เข้าไปตอบวันไหนว่าวันอังคารพุธพฤหัสประมาณ3วันไม่ได้ไปตอบ เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปเสร็จ จะเข้าไปตอบเพจมีเป็นร้อยเลยพี่ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ใครจะ ว่าก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าอย่าใช้คำหยาบ พี่ก็น้อมรับผิด เดี๋ยวจะไปเสร็จแล้วจะไปตอบเลย โปรโมเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าซื้อหน้าร้านหรือว่าทางเพจ หรือว่าทาง Shopee Lazada ทุกๆ320 บาท เราจะ ให้การ์ด promo 1ใบ เอาแต่ค่าของนะครับ ค่าส่ง อย่างเช่นมันมีน้องอยู่คนหนึ่ง640 กว่าบาทเนี่ย แต่ว่าบอกทำไมผมได้ของไม่ได้ promo ใบเดียวครับผมพี่ก็เลยไปเช็ค ว่ามันอ๋อมันค่าของมัน500กว่าบาท600ประมาณเนี้ยมันไม่ถึง640ครับ ย้ำนะครับ ค่าของอย่างเดียวไม่รวมค่าส่งนะครับ320 บาททุกๆ320ได้ promo 1ใบแล้วก็นี่หน้ากากอันแสนงามดูด้านข้าง4ชั้น สวยงามปลอดภัย อันละเท่าไหร่นะ13 บาทใช่ไหม
13 บาท
ของแพงหน่อยแต่ของดีของดีมี2สีให้เลือก แล้วก็วันนี้เราจะมีรีวิวด้วยมานี่
อ่า
นี่เราวันนี้เราจะรวบชิวๆ on TUESDAY กับรีวิวอ้อสาเหตุที่ไม่ทำวันพุธเพราะว่ามารวบวันนี้เลยก็เนี่ยมารวบวันนี้เลยเพราะว่า รีวิวนี่ไปเลย CD 34 ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
34 เป็นเพียวมูนนะครับออกเยอะพี่จำระดับไม่ได้
เพลมูล
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมีตารางเดือน 6เดี๋ยวพี่จะมีตารางก่อนว่าเดือน 6 เนี่ยออกอะไรบ้างแล้วก็จะตามด้วย รีวิวตอนต่อจากตาราง
ครับผม
แล้วก็ เดือน 7 ต้นเดือน 7 คือวันที่ 7 น่าจะวันที่ 7 เดือน 7 จะมีแวนการ์ดจะออกชุดพิเศษมาเป็นชุด แล็กนาล็อกใครรู้จักบ้างแล็กนาล็อกออนไลน์
รู้จัก
ตะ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 เวลอัพ
อันนั้น Final พี่
อ๋อ Final แล้ว
คนละเกมกัน
แล็กเสียงไงตะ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 แล้วก็มีปีกงอก
เตะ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  ปีกงอกเลือดเต็ม
บอกเลยว่าดักแก่มากเกมนี้
โอ้ โห
20 กว่าปีที่แล้วแต่ตอนนี้
ถึง 20 ปีเลยทีเดียว
เกาหลีเขาก็มาเปิดเล่นของไทยนะเปิดเซิร์
อ่า
ฟที่แล้วพี่ยังเล่นอยู่เลย
ครับ
เซิร์ฟนี้ยังไม่ได้เล่น เซิร์ฟพี่ชื่อซือกงใครรู้จักมั้ง
โอ้ย
ตัวซือกง
<laughs> โอ้ต้อง
ร่ำรวยเหลือเกินขายเงินเอ็ม
สมัยนู้น สมัยนู้นเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตารางก่อนเลยว่า มีอะไรบ้างมะเราไม่ตัดต่อเราตัดแปะแป๊บ
แท ด
ปรับโอ้โหดูเหมือนเลื่อนดูเหมือนเลื่อนเอามาเว้ยเอาเว้ย
ปาด <laughs> ปาดเข้ามาครับ
เอากูจับให้เว้ย
อ่ะวันที่6นะครับวันที่6เดือนเอ้ยวันที่9เดือน6ขอโทษ <laughs> ออกทั้งหมดเลย3ตัวนะครับอันแรกก็จะเป็นKDEX Star Dragon World นะครับ
จับมือจับมือ
อันนี้มีแจ็คไนท์
เดี๋ยวนะ
อ่ะ นิดนึง
อะไรเอาเลยต่อเลย
ต่อไปก็จะเป็น CD35 Shadow Paladin สายลูอาร์ตนะครับ ใครที่ว่าตามเก็บของเก่าไม่ได้ก็มา จัดที่ชุดนี้ได้
โอ้ยคุ้มเลย
ใช่แล้วก็ที่รอคอยครับ CP02 นะครับแวนการ์ด
อันนี้เลื่อนมาจากเดือนที่แล้วไอเดือนนี้แหละเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเลื่อนมาไปลงต้นเดือนหน้าวันที่ 9เดือน
ใช่ ไปลง 9เดือน 6 ก็
6 พุธที่9
CP02 นี่ก็จะมีแคน Shadow Paladin Pale Moon มูราคุโมะและก็ Dark Irregular
อะไรที่ออกพี่จะรีวิวนะครับแล้วพี่จะแกะตั้นขายนะพี่จะแกะตั้นโชว์ว่าได้อะไรบ้าง
แล้วก็ ตัวต่อไปที่ออกตามตารางนี้ก็คือจะไปวันที่30เลยนะครับก็จะเป็น Vanguard Buddyfight Neo Deck Series 8
Neo Deck เนี่ยพี่จะบอกให้ว่า มันมี2จะออก4แบบก็คือแวนการ์ด2บัดดี้2นี่อันนี้เอาตารางออกไปก่อน พี่มาใกล้เอาตารางออกไปพี่ยืนใกล้ๆเลย
เราก็ค่อยเลือก
นี่เลยเห็นหน้าอกพี่นะเต็มๆเราจะดูอะไรก่อนดี เราดูบัดดี้ก่อนแล้วกัน
ตีครับ
บัดดี้ตัวนี้
เฮ้ยนี่มัน Darknet นี่นะ
นี่คือ
Darknet Dark
KDX 21
เอ็ดครับผมใช่
นี่คือซีรีส์8ที่พี่บอกนะ
ครับผม
ซีรีส์8คือจะมีแวน2บัดดี้2นะ แล้วก็จะมีตัวอะไรบ้างกันเนี่ยแต่มันเนี้ยพี่มีข้อมูล
เดี๋ยวตอนพี่
ปึ๊บนี่แล้วก็เป็นเมจิก
โอ้โหนี่มัน
พวกนี้59 บาทนะครับ
ครับผม
พี่ก็มี list ว่าสมมติจะอ่านออกกันไหมเนี่ย เอาขึ้นอีกหน่อยนะ
ครับผม
ต่อไป ก็เป็นแวนการ์ดใช่ไหมมองไม่เห็น
เฮ้ยดูบาธามะนี่นะ
นี่ดูบาทนี่คือซีรีส์8นะครับ
โอ้โห
59 บาทเดี๋ยว มันออกวันที่เท่าไหร่นะบอล30ใช่ไหม
30ครับ
เดี๋ยวพอ30 เดือน6เนี่ยพี่จะทำ pre-order นะครับพวกนี้จะทำ pre-order อันนี้อะไรเกนเนี่ยเหรอ
เกตเนครับเกตเน
นี่คือ59ของ Neo Deck Series 8ตรงนี้ชี้ดูที่วันที่ 30 ชี้หน่อย
แถวล่างสุด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมโลโก้กับหัว
เอ๊ะทำไมโลโก้กับหัว
เฮ้ย เนี่ยครั้งนี้ไม่กลับไงเราทำเพื่อความสวยงาม
อ๋อนี่ซี8อยู่แถวล่างนี่
นี่ mirror นี่ mirror
<laughs>
<coughs> เอาละเดี๋ยวเราไปดู รีวิวนี่ชุดนี้ นี่เลย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูรีวิว CD34 นะครับ แบบเดิมเลยครับพี่จะ กางไว้ให้ดูว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ แต่ว่าตัวเก่งๆก็ตามราคาครับนี่ชุดนี้ครับ
แต่ผมบอกนะ <laughs> คุ้มอีกแล้วบอกเลยคุ้มอีกแล้ว
CD 38 นะครับเพลมูนคือ
มาดูลิสต์นี่ โอ้โห
มันคุ้มในกรณีไหนกรณีที่คนที่ไม่มีเนี่ย
ใช่ครับ
โคตรคุ้มเลยครับแต่ว่าเก่งไหมก็เก่งระดับนึงแต่ว่าบางใบมันต้องใช้อะครับ แต่ว่าเล่นพรีเมียมนะ
เล่นพรีเมียมใช่
นี่ 59 บาทร้านพี่มีขายนะครับใต้ลิงก์นี้ มีตัวอะไรบ้างมาเริ่มจากหน้ากล่องก่อนแล้วกันฟอยล์อยู่ไหนวะ
หน้ากล่องฟอยล์อยู่นี่ครับนี่ตรงนี้
นี่เป็นเกรด3นะครับ
ตัวนี้เป็น
ให้มากี่ใบ
ตัวนี้ให้มา2ใบครับ
skill ว่าไงตัวนี้เก่งไหมหรือว่าเฉยๆ
รวมฟอยล์ด้วยตัวนี้ ก็จริงๆแฮร์รี่มันมีอยู่2ตัวแค่นั้นแหละก็คือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ดู skill ว่ามา
skill บอกว่า skill แรกครับ auto vanguard once per turn G break 2นะครับ counter blast 1เมื่อ rear guard คุณเข้า soul สามารถจ่ายค่า cost ได้ถ้าจ่ายเลือกการ์ดเกรด3ที่มีความสามารถมาเกียร์จาก soul คุณ1ใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือมาเกียร์มันจะบอกครับนี่ ตรงนี้มีคำว่ามาเกียร์อยู่ ตัวที่ติดมาเกียร์แล้วก็ skill ที่2บอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ดู2ใบบนสุดจากกองคุณนำ1ใบจากนั้นเข้าสู่ soul นำ1ใบไปใต้กองการ์ดคุณ แล้วก็ skill มาเกียร์ skill ที่3 auto ช่อง vanguard soul blast 1ใน turn คุณเมื่อคุณทำการ stride G unit คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์1ใบจาก soul call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard เมื่อจบ turn นำ unit นั้นเข้า soul
นี่ พี่จะตามธรรมเนียมพี่จะให้ดูฟอยล์นะครับเป็นฟอยล์เรียบๆฟอยล์แบบเรียบๆเฉยๆแบบธรรมดา
เป็นฟอยล์เรียบ
basic ไม่มีสากไม่มีแรงสิ้นก็มีลุงนิดหน่อย อันนี้คือใบที่ไม่ถือว่าเก่งพี่จะให้ดู
นี่ก็เป็นใบหลักครับ
ก็ใบหลักใช่ไหมแล้วไม่เอียงอะพี่
ใบหลักของ
หรือว่าเมื่อกี้เอียงเมื่อกี้ไม่ได้เอียงนี่
ไม่ได้เอียงนะ
แล้วเนี่ยใบหลักไหม
อันนี้ก็เป็นฐานแรกครับ
ใบหลักไหมใช้ไหมเก่งไหม
ก็ใช้เหมือนกันครับ
แล้วไม่เอียงไอบอล
<laughs>
พี่ให้มันเลือกเว้ย
โอเค ตอนนี้บอกว่า skill auto van G break 2
อันนี้ให้2ใบเหมือนกันนะ
2ใบเหมือนกันครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เลือกการ์ดไม่เกิน1ใบจาก soul คุณ call ลงช่อง rear guard unit นั้นและ unit นี้บวก 3,000 จนจบ turn skill ที่2มาเกียร์ auto vanguard counter blast 1ใน turn คุณเมื่อ G unit ทำการ stride สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย soul charge 1เลือกการ์ดไม่เกิน1ใบจาก soul คุณ call ลงช่อง rear guard unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn และเมื่อจบ turn นั้นนำ unit ที่ถูก call กลับเข้า soul
กลับเข้าโซ
ของฝ่ายแฮร์รี่ก็จะมีอยู่2ตัว ที่เป็นที่ติดชื่อแฮร์รี่
ต่อไปก็เป็นเกรด4แล้วกันเริ่มจากเกรด4ดิตัวนี้พี่บอลเอียงไว้
ตัวเนี้ย
เก่งไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนเป็น GR หรือเปล่าที่ว่าต้องสุ่มกันกว่าจะได้มา
เราไม่หาข้อมูลมาล่ะไม่เป็นไรอ่านมา
เพราะว่าหลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าถ้าไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้ได้มันอาจจะเปลืองบัฟไปนิด
ไม่มีตัวนี้สามารถใช้ได้คืออะไร
ถ้าเกิดไม่มีตัวที่มันดีกว่าสามารถใช้ตัวนี้
โอเคว่ามาไม่มีตัวนี้สามารถใช้ได้
มันค่อนข้างเปลืองบัฟไงตัวนี้ก็เลย
ว่ามา
skill บอกว่า auto ช่อง vanguard ครับ G break 3 counter blast 2นะครับเลือก rear guard ของคุณ1ใบนำเข้า soul เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า
เฮ้ย
cost เลือกการ์ดไม่เกิน3ใบจาก soul คุณ call unit ทั้งหมดที่เลือกลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันจากนั้นถ้าคุณมี rear guard 5ใบหรือมากกว่าคู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเอง2ใบ นำเข้าสู่ soul ตัวเองเมื่อจบ turn นั้นนำ unit ที่ถูก call โดยความสามารถนี้กลับเข้าสู่ soul ก็คือตัวนี้มันสามารถเพิ่ม wave ได้ แต่ว่ามันเปลือง blast ไปนิดนึง
ให้มา2ใบนะครับต่อไปเกรด4อีก1ตัว
สองใบครับ
เฮ้ยเก่ง2ตัวปกติเกรด4ก็จะให้กระโหลงโป้งๆมาอีกตัวหนึ่งหน่อย
แต่ว่าชุดเนี้ย
นี่เก่ง2 ตัวเลยเหรอ
ตัวนี้แต่ว่าใช้ได้เลยครับ
ไหนลองดูสิ
skill ครับมาเกีย active ตัวนี้คือมันดีตรงที่มันไม่กิน counter blast
ว่ามา
Once per turn นะครับ บอกว่าเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่บน G zone ของคุณหนึ่งใบและหงายการ์ดใบนั้น จนจบ turn unit นี้ได้รับความสามารถ call vanguard ใน turn คุณ unit ทั้งหมดของคุณบวก 1,000 ตามจำนวนการ์ดที่ชื่อผู้ป่าวประกาศช่วงเวลาแห่งจุดจบเมฟิสโตคือใบนี้นี่แหละที่หงายอยู่บน G zone นะครับ และเลือกการ์ดจาก soul คุณไม่เกิน 1 ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันตามจำนวนการ์ดที่มีความสามารถมาเกียร์ที่หงายอยู่บนช่อง G zone คุณทุกๆ 2 ใบ ก็คือสามารถ call ได้มากกว่า 1 นะครับ และ unit เหล่านั้นได้รับบวก 5,000 จนจบ turn เมื่อจบ turn นำ unit ที่ถูก call โดยความสามารถนี้กลับเข้า soul ก็คือมาเกียร์เนี่ยก็คือเหมือนกับ call ออกมาแล้วก็กลับเข้า soul ตอนจบ turn นั่นเองนะครับ
อันนี้เกรด3เอาบอกไปแล้ว
เกรด3 บอกไปแล้ว
มีตัวไหนที่คว่ำอีกไหน
นี่น้องกวาง
มีเกรด2น้องกวาง
ครับ
ให้มา2ใบนี่2ใบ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 รู้ไหมทำไมเพราะต้องซื้อ2กล่อง
โอเค <laughs>
<laughs> ต่อไป
น้องกวางบอกว่ามาเกีย auto G break 1เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง rear guard soul charge 1เลือกการ์ดจาก soul คุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ และเมื่อจบ turn นั้นนำ unit ที่ถูก call โดยความสามารถนี้กลับเข้า soul คุณ
นี่น้องกวางน้อยคอยรัก
ก็ เรียกตัวมาต่อ boost ได้มา combo ได้ จัดว่าแจ่ม
นี่2ใบ
เกรด2อีกตัวนะครับ
เกรด2ให้2ใบ
ตัวนี้ก็จัดว่าใช้ได้อยู่
ว่ามา
มาเกีย active ที่ rear guard ครับ once per turn G break 2นะครับ counter blast 1ถ้า vanguard คุณมีคำว่าแฮร์รี่ในชื่อการ์ด เลือกการ์ดเกรด1จากใน soul คุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard เมื่อจบ turn นำ unit ที่ call ออกมาเข้า soul แล้วก็ skill ที่2 auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า van มีคำว่าแฮร์รี่ soul charge 1นะครับ จนจบการต่อสู้อยู่ตัวเนี้ยจะบวกอีก 2,000 จากนั้นถ้าการ์ดที่ถูก soul charge มีความสามารถมาเกียร์ unit นี้บวกอีก 3,000
โอ้โหบวก 3,000 ตีใช้ได้เว้ย
ใช้ได้ครับ
พอได้ที่เหลือก็ <laughs> ไม่เก่งใช่ไหม
อันนี้ลืมเอียงอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ให้มา2 ใบ
น้องเกรด 1
น้องเกณฑ์หนึ่งเอาชื่ออะไรอ่านชื่อด้วย
ลืมชื่อเลยคิวตี้พาราทูเปอร์ครับ
คิวตี้นะครับ
ตัวนี้ใส่ deck 4แน่นอนความสามารถครับมาเกียร์ auto G break 1เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ด้วยความสามารถมาเกียร์ของคุณ ถ้า van มีคำว่าแฮร์รี่ในชื่อการ์ด soul charge 1เลือกการ์ดที่ไม่ใช่ชื่อคิวตี้พาราทูเปอร์ก็คือตัวนี้นี่แหละ ไม่เกิน1ใบจาก soul คุณ call ลงช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ และ unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn เมื่อจบ turn นั้นนำ unit ที่ถูก call โดยความสามารถนี้กลับเข้า soul
ให้พี่บอลดูพี่บอลเลือกไปเก่งเยอะเหลือเกิน อะไรก็เก่งหมดพี่บอลเนี่ย
ก็ เพลมูนเนี่ย
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ให้ก็ครบมาพร้อมเล่น
ที่
มี trigger ทำไมมันเยอะจังเนี่ยนี่ก็ trigger ไหนว่ามาสิ
เพราะว่าอันนี้เขาให้ของ trigger ภาควีมาด้วยครับ
ภาควีให้มากี่ใบ
คิกับฮิลอย่างละ2
นี่อันนี้คือ
ฮิลพลังหมื่นของภาควีนั่นเอง
โอ้ยปิดพลัง เข้าใจนะน้องๆรู้ยังเอ่ยว่า
นี่บวกหมื่นนะ
ภาควีเนี่ย เวลาเช็คได้เนี่ยมันจะบวกให้10,000 แล้วก็เวลาไป
ครับผม
บล็อกไป protect
ไปชิล
ไป shield เนี่ยไหนวะพลังอยู่ตรงไหนวะ
นี่ฮะ20,000ชิลได้20,000เวลาเอาไปกาด
เอ้าต้องกลับข้างนี้นี่ 20,000นี่
ใช่ใช่ใช่
20,000เห็นไหมการ์ด
ส่ วนคิดเข้าจะให้ 15,000
เหมือนกัน อันนี้ก็เช็ค เวลาเช็คได้ไหนวะ
เนี่ยครับ
นี่แอบอยู่นี่ 10,000
มันแอบอยู่หมื่น
แล้วก็เวลา shield ก็คือหรือไปเอาไปป้องกันเนี่ย 15,000นะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเป็นชุดธรรมดาเนี่ยมันจะเช็คเวลาเช็คได้ 5,000 กาดก็ 10,000อะไรประมาณเนี้ย นี่ครับให้มา4แบบแล้วก็แถมแบบใหม่มาอย่างละ2
ครับผม
เดี๋ยวพี่ให้ดู ใกล้ๆเลยดีกว่าเดี๋ยวนี้ด้วย มาตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะ ซูมให้ดูทีละใบใกล้ๆเร็วๆแมวร้องเลย อันนี้นะครับเกรด4อย่างละ2ใบเกรด3ตัวหน้ากล่องก็2ใบ ตัวนี้ก็2ใบเอ้ยมองไม่เห็นเว้ย
ตัว
2ใบ
นี้สี่
4ป่ะคีดีๆดิ
สี่ครับสี่แวบ
4ตัวข้างๆอันนี้คือตัวเริ่มพี่ลืมบอกเลยตัวเริ่มเก่งไหม
ตัวเริ่มหนึ่งใบ ตัวเริ่ม
อ่านสดกันเลยดีกว่า
อ่านสดเลยครับเมื่อ skill auto เลยกา
รอมันอ่านไปก่อนนะเราก็ไปดูนี่น้องม้า2ใบไอ้น้องกวาง2ใบ2ใบอันนี้ก็2ใบ
ตัวนี้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยลืมไปเลยตัวนี้ก็เก่ง
อันนี้ 4ใบตัวไหน
เพิ่ม wave ได้ตัวนี้เพิ่ม wave ได้
เพิ่มเว็บไงอ่านสดเลยมา
อ่านสดเลยมา หยิบไป
ดึงไปอ่านมา
ตัวนี้บอกว่า G break 1นะครับ
หมายถึงตัวนี้นะครับอ่านเลย
G break 1 counter blast 1เมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard ถ้าถูก boost สามารถจ่ายค่า cost จ่าย soul charge 1เลือกการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากใน soul คุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าเพิ่ม wave ได้
สองใช้
ดึงจาก soul ออกมาตี
ให้มา2ใบต่อไปก็ชี้ดิบอล
ตัวนี้
4ใบ
4ใบ
ต่อไปก็เป็นเกรด 1 นี่
เกรด1ตัวนี้ตัวทิ้ง stride
ทิ้งไต้รู้จักอยู่แล้ว
PG
PG 2ใบชี้ค้างไว้ดิบอล
ตัวนี้ให้มา4
ขี้ดีๆ4ใบ
ใบ
ต่อไป
ตัวนี้3ใบ
เอาออกไปที่มันบัง
3ใบแล้วก็น้อง2ใบ
น้องเกรด1อันนี้ก็เป็น trigger เราให้ดูหน้า trigger นะ
ฮิวให้มา 2ใบ
นี่ trigger ก็ให้มาคีฮิวดอเรื่อยๆเปื่อยนะครับอย่างละ4แล้วก็ไปปรับ
แล้วก็เป็น
deck เอาได้ นี่ ซึ่งไปผสมผสานกับที่เรามีอยู่แล้ว
หรือจะเสริมกับภาควีที่กันจะออกก็ได้
ที่วีกำลังจะออก นี่นะครับเป็นกล่องนี้นะครับ CD34 เพลมูน
มันคุ้มมากครับ
ราคา59 บาท
คุ้มมากอะ
<coughs> พี่บอลเนี่ยอะไรก็คุ้ม
ไม่เพราะว่า
เชื่อไม่ค่อยได้คุ้มใช่ไหม
โอ้โหเพราะผมไปหาของเก่ามา
โอ้ยใบกี่ร้อยนะ
แพงกว่านี้เยอะ
หมดไปหลายร้อยมาก
หมดไปหลายร้อย
ให้ตัวนี้มาพี่บอลช็อกเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปสรุปกัน เราก็สรุปกันเรียบร้อยแล้วก็คือ มีตารางออกเดือนหน้า รีวิวของที่มันออกไปแล้วเป็น CD 34 แมวร้อง ใครไปทำอะไรมันวะ แล้วก็ promo อยู่เหมือนเดิมนะครับ promo 320 บาทนะครับ
ครับผม
ทุกๆ 320 บาท แล้วก็หน้ากากตัวนี้นี่ใส่สวยงามนี่เห็นไหม นี่ อันละ 13 บาทมี 2 สี แพงหน่อยแต่ว่าดี มัน4ชั้นพี่ลองใช้แล้วพี่ถึงเอามาขายนะครับ อันละ 13 บาท มี 2 สี ในร้านพี่มีแล้วใน Shopee Lazada ก็ไปลองดูอ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะอ๋อลืมนะครับแร็กนาร็อกเดือน 7 นะครับ วันที่ 7 เดือน
โอ้เย่
7 เป็นวันกาด น้องๆ ตอนนี้รู้สึกว่า พี่ตอบเพจช้าอะไรเงี้ยพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่า Shopee เนี่ยจะ เดี๋ยวอธิบายก่อนทาง Shopee เนี่ยจะมีพนักงานช่วยกันตอบอยู่ 2 คน ก็เป็นพี่ด้วยเป็น 3 ก็เลยเร็วหน่อยแต่เพจเนี่ยพี่จะตอบคนเดียวเพราะพี่ไม่ให้คนอื่นตอบนะครับ เพราะว่าบางเรื่องเขาไม่รู้ต้องมาตะโกนถามเรื่องอะไรมันก็รำคาญนะพี่เลยตอบคนเดียวมันเลยช้านะครับ เอาละครับ หมดข้อแก้ตัว <laughs> โอเค ด่าได้แต่อย่าว่าได้ตำหนิได้แต่อย่าใช้คำหยาบครับและอยากได้อะไรก็ทิ้งไว้คลิปไว้ใต้เฮ้ย ทิ้งอะไรนะ
คอมเมนต์
คอม
ใต้คอมเมนต์ใต้คลิป
เมนต์ไว้ใต้คลิป ซึ่งใต้คลิปพี่มีร้านพี่นะครับ Shopee Lazada แล้วก็เพจไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ